นั่งให้เรียบร้อยค่ะ กอดอกชึบ เก็บแมสให้เรียบร้อย ถ้าไม่ใส่ ถ้าใส่ให้ใส่เหมือนน้องกราฟค่ะ น้องกราฟเก่งมากเลย น้องกราฟมีแมสแล้วน้องกราฟใส่ค่ะ บางคนมีแมสแล้วเล่นไม่เอามาเล่นนะคะ เดี๋ยวเปิดนะคะ เดี๋ยวแมสขาดด้วยค่ะ เก็บขาชึบ เก็บมือชึบ เอามือวางไว้ที่หัว ช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆ เอามือวางไว้ที่ไหล่ ช่างไฉไลไฉไลจริงๆ เอามือวางไว้ที่อก ช่างตลกตลกจริงๆ เอามือวางไว้ที่ตัก ช่างน่ารักน่ารักจริงๆ พนมมือน้อยน้อย
ไว้ในหนักหนา ใครเห็นชมว่า ชื่นใจชื่นใจ หนูน้อยวัยใส ใส่ใจไม่ ร่วมกันศึกษา วัฒนธรรมไทย
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราเจอกันวันพุธที่ 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 เราเรียนกันอยู่ในหน่วยหนูน้อยจิตใจดี เมื่อวานเราเรียนเกี่ยวกับสีหน้าท่าทางใบหน้าไปแล้ว เราได้เรียนหน่วยพื้นฐานไปแล้วนะคะที่เสริมประสบการณ์ไปแล้วเกี่ยวกับใบหน้า happy ทำไงคะ ยิ้ม cry cry คือร้องอะไรคะ ร้องอะไรคะ ร้องไห้ sad คืออะไรคะ sad คือเศร้าทำหน้าเศร้าๆ sad คือเศร้า angry angry คือ โกรธ confuse คืออะไรคะ งงสงสัย กอดอกชึบ คราวนี้กิจกรรมสงบก็ได้ทำไปแล้วนั่งสมาธิ2 นาที แล้วก็เวียนแก้วน้ำ2 รอบเราทำไปแล้ว ต่อไปเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวเข้าจังหวะเราก็ทำไปแล้วที่เราเคาะจังหวะใช่ไหมคะ จากเมนทูล่านะคะ เราได้เคาะจังหวะไปแล้ว แล้วเราก็เดินตามจังหวะไปแล้ว ต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมนิทานก่อนเริ่มเรียนนะคะ นิทานในวันนี้เป็นนิทานสั้นๆค่ะ เก็บมือชึบ ก่อนจะฟังนิทานเรามาทำข้อตกลงกันก่อนค่ะ 1พูดแทรกได้ไหมคะ
ไม่ได้
แกล้งเพื่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้
เล่นกับเพื่อนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้จะต้องสนใจที่ใครคะ คุณครูมิ้น อ้าวนั่งกอดอกชึบ ไม่นั่งล้วงขาค่ะ เด็ก เดี๋ยวช่วยสังเกตนะ ช่วยกันสังเกตนะคะ ว่าชอนเขาอยู่นิ่งได้หรือเปล่า เราต้องสังเกตเพื่อนๆนะคะ สังเกตว่าใครแตกต่างที่สุดจากเรานะคะ ครูมิ้นบอกให้นั่งนิ่งๆ นั่งให้เรียบร้อย ดูซิว่ามีใครเรียบร้อยมั่งห้องครูมิ้น ครูมิ้นชอบเด็กเรียบร้อย มีระเบียบวินัย พูดง่ายสอนง่ายค่ะ พูดจาไพเราะอ่อนหวานค่ะ เด็กๆชอบไหมคะ มีครูพูดจาไพเราะอ่อนหวาน
ค่ะ
ชอบใช่ไหมคะ ครูมิ้นก็ชอบเหมือนกันค่ะ ชอบที่เด็กๆน่ารัก แล้วก็พูดจาไพเราะอ่อนหวาน แล้วก็มีระเบียบ เด็กๆชอบครูที่มีระเบียบวินัยไหมคะ
ชอบค่ะ
ใช่ค่ะ ครูมิ้นก็ชอบเหมือนกัน ครูมิ้นก็ชอบเด็กๆที่มีระเบียบวินัยเหมือนกันค่ะ พัตเตอร์ไม่เล่นถุงเท้าค่ะ ตอนนี้จิตใจจดจ่อที่ครูมิ้นค่ะ ใครยังไม่มองครูมิ้น ใครยังเล่นอย่างอื่นอยู่ ดูสิคะ ใช้สายตามองค่ะ ใช้สายตามองนะคะ คนไหนแตกต่างกับมองเขาเลย มองเขานานๆแล้วเขาจะรู้ตัวเองค่ะ ไม่ต้องพูดเลยอ่ะ ใช้แค่สายตา อันนี้ครูมิ้นฝึกนะคะ ฝึกทักษะการสังเกตนะคะ แล้วก็ฝึกทักษะการปฏิบัติต่อเพื่อนนะคะ โดยที่เราไม่ต้องชี้ไม่ต้องฟ้อง เดี๋ยวเราจะกลายเป็นเด็กขี้ฟ้องไม่เอา เราเป็นเด็กมีมารยาทน่ารักค่ะ เราใช้การมองเฉยๆ มองเขาเบาๆค่ะ มองเขานานๆ เดี๋ยวเขาจะหยุดพฤติกรรมแปลกๆไปเอง ถ้าเกิดมีใครอยู่ไม่สุข เขาทำตัวแปลกๆมองเขาค่ะ เดี๋ยวเขาหยุดเอง ใครยังเล่นถุงเท้าอยู่ ใครยังนั่งไม่เฉยมองเขาไว้ค่ะ เดี๋ยวพอเขารู้สึกว่ามีคนมองเขาเยอะๆ เขาจะหยุดไปเองค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคพิเศษนะคะ นกกระจิบบินมาจิบจิบ ทำพร้อมคุณมิ้นค่ะ นกกระจิบบินมาจิบจิบ นกกระจอกบินมาจ๊อกจ๊อก นกกระจิบ ร้องจิบจิบ นกกระจอกร้องจ๊อกจ๊อก จิบจิบ จ๊อกจ๊อก จิบจิบ จ๊อกจ๊อก เอ้ยเขาคุยอะไรกันนะ นกกระจิบบินมาจิบจิบ
นกกระจิบบินมาจิบจิบ
นกกระจอกบินมาจ๊อกจ๊อก
นกกระจอกบินมาจ๊อกจ๊อก
จิบจิบ
จิบจิบ
จ๊อกจ๊อก
จ๊อกจ๊อก
จิบจิบ
จิบจิบ
จ๊อกจ๊อก
จ๊อกจ๊อก
จิบจิบ
จิบจิบ
จ๊อกจ๊อก
จ๊อกจ๊อก
นกกระจอกบินไปจ๊อกจ๊อก
นกกระจอกบินไปจ๊อกจ๊อก
เอานกกระจอกบินไปแล้วนกกระจอกบินไปจ๊อกจ๊อก นกกระจิบบินไปจิบจิบ ตอนนี้นกกระจิบนกกระจอกไปไหนคะ
อยู่นั่น
ไม่รู้
อยู่ข้างหลัง
อยู่ไหนเอ่ย อยู่ข้างหลังเหรอ
กลับบ้าน
นกกระจิบกระจอกกลับบ้านไปแล้วค่ะ
กลับได้แล้ว
เหลือแต่เด็กๆ
กระจอกกลับบ้าน
นั่งให้เรียบร้อย นิทานวันนี้มีชื่อเรื่องว่า ขอบคุณนะ เห็นไหมคะ เช้าวันจันทร์ที่สดใส เหมียวไปโรงเรียนอนุบาลอย่างมีความสุข เพราะมีเพื่อนเล่นมากมาย เหมียวมักจะชอบเล่นกับเพื่อนๆที่สนามเด็กเล่นทุกวันเลย พอได้เวลาแล้วที่เด็กๆจะต้องไปรับประทานอาหารเด็กๆจะต้องเป็นไงคะ ล้างอะไรคะ ล้างมือเหมือนเด็กๆเลยไหมคะ เหมือนเลย พอได้เวลารับประทานอาหารเด็กๆก็พากันไปล้างมือค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ ก่อนรับประทานอาหาร เหมียวล้างมือเสร็จแล้วพบว่าตนเองลืมผ้าเช็ดหน้ามาเหมียว จะทำยังไงดีนะ เอ๊ะลืมผ้าเช็ดหน้ามาน่ะ ก้องเห็นเหมียวลืมผ้าเช็ดหน้ามาก้อง จึงให้เหมียวยืมผ้าเช็ดหน้า เพราะครูสอนว่าเพื่อนที่ดีต้องช่วยเหลืออะไรคะ
ช่วยเหลือกัน
เพื่อนที่ดีจะต้องช่วยเหลือกัน
ชอบแต่ง
อย่างถ้าเกิดเราเห็นเพื่อนหกล้มเพื่อนเป็นแผลเราต้องไปช่วยอะไรคะ
ช่วยเพื่อน
ช่วยเพื่อนเรา ถ้าเกิดเพื่อนเราล้มอ่ะ ล้มปุ๊บ เราไป ฮ่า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 หัวเราะเพื่อนได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะน่ารักไหมคะ
ไม่ได้
ไม่น่ารัก เวลาเราเห็นเพื่อนเราล้ม อุ๊ย เจ็บขาจังเลย เราต้องไปช่วยอะไรคะ
ไปฉีดน้ำเยียวยาให้เขาด้วย
ช่วยเพื่อน เราต้องไปช่วยเพื่อนนะคะ แล้วก็บอกครูประจำชั้นให้เขาด้วยนะคะ ว่าเพื่อน คุณครูครับ คุณครูครับ เพื่อนหนูล้ม ช่วยไปดูเพื่อนหนูหน่อย ใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องไปบอกครูประจำชั้นด้วยว่าให้ไปช่วยดูเพื่อนหนูหน่อย เพราะว่าเพื่อนหนูล้มเป็นแผลเลือดอะไรคะ
เลือดออก
เลือดออก ไม่รู้ว่าจะเป็นหนักหรือเบานะคะ แต่ว่าเพื่อนร้องไห้ไหมคะ เพื่ ไม่ได้ร้องไห้ด้วย เพื่อนเข้มแข็ง เพื่อนไม่ได้ร้องไห้ เพราะฉะนั้นจะต้องบอกครูประจำชั้นเลย เพื่อนไม่ได้ร้องไห้แง่ๆแต่ว่าเราสังเกตว่ามีเลือดอยู่ตรงคางเขา เราก็ต้องบอกครูประจำชั้น เพื่อที่ครูประจำชั้นจะได้รายงานผู้ปกครองให้เด็กๆ โอเคไหมคะ เหมือนในนิทานเลย เหมียวดีใจมากที่ได้ผ้าเช็ดหน้าจากก้อง พอเช็ดทำความสะอาดเสร็จแล้วเหมียวก็ลืม อะไรเอ่ย เด็กๆรู้ไหมคะว่าเหมียวลืมอะไรคะ พอเหมียวได้ผ้าเช็ดหน้าแล้วเหมียวลืมอะไรคะ เหมียวไปเลย ลืมขอบอะไรคะ ลืมขอบคุณก้องเลย พอเข้าแถว แล้วก็ไปเข้าแถวที่โต๊ะเหมียวก็มองเห็นแป้งกำลังก้มๆเงยๆหาอะไรอยู่ เหมียวจึงเข้าไปถามว่าแป้งทำอะไรอยู่ แป้งบอกว่าฉันลืมช้อน ช้อนของแป้งหายไปไหนไม่รู้สิจ๊ะ เหมียวจึงบอกว่าเดี๋ยวเราช่วยหานะ เหมียวช่วยหาแป้งหาช้อนจนเจอ ที่แท้ช้อนก็ตกลงข้างๆโต๊ะนั่นเอง แป้งใจดีมากจึงพูดว่า เหมียวขอบคุณนะจ๊ะ เหมียวได้ยินเหมียวก็เลยขอบคุณแป้ง และแป้งก็มีความสุขมาก แค่คำว่าขอบคุณนะจ๊ะ เอ๊ะจริงสินะเหมียวร้อง พอนึกขึ้นได้ว่าเมื่อครู่นี้ก้องก็ให้เหมียวยืมผ้าเช็ดหน้าเหมือนกัน แต่ว่าเหมียวลืมพูดคำว่าขอบอะไรคะ ขอบคุณค่ะ เหมียวก็เลยเป็นไงคะ เดินไปหาก้องแล้วก็ไปบอกขอบคุณค่ะ กับเพื่อน เพื่อนรู้สึกดีใจไหมคะ ก้องรู้สึกดีใจมากเลย ก้องยิ้มยิ้มเป็นไงคะ ยิ้มหวานเลยก้องดีใจเลยที่เพื่อนมาขอบคุณ แล้วคุณครูก็เข้ามา ให้หนมเทขนมให้เด็กๆ เทนมให้เด็กๆ และเด็กๆก็ต้องพูดคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ พนมมือสวยๆเป็นดอกบัวตูมแล้วพูดพร้อมกันค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ เป็นไงคะพอไหมคะ น่ารักไหมคะ น่ารักมากๆเลยในตัวการ์ตูนวันนี้ก็น่ารักมากเลยนะคะ และเด็กๆก็จำคำที่ครูสอนได้ว่าเวลาเรา ให้อะไรกับใครหรือเรารู้สึกยินดีกับใครให้ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ต้องพูดอย่างนี้ แล้วเวลาที่เราช่วยเหลือ ใคร เราก็ต้องขอบเป็นไงคะ เวลาเราสมมุติเราหกล้มแล้วมีเพื่อนมาช่วยเรา เราก็ต้องขอบอะไรคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาช่วยเรา เพื่อนๆพอได้ยินจะรู้สึกยังไงคะ รู้สึกดีอะไรคะ ดีใจแล้วรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้รับคำขอบคุณนะคะ นิทานเรื่องนี้ก็จบลงแล้วค่ะ เด็กๆคะคำศัพท์ในวันนี้คือคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ พนมมือน้อยๆค่ะ เป็นดอกบัวตูมสวยๆ ไหว้สวยๆ พร้อมกันค่ะ นิ้วเรียงชิดกันค่ะ ไม่ถ่างออกนะคะ ไม่แยกออกนะคะ เด็กถ้าเกิดเด็กทำงี้สวยไหมคะ ทำงี้สวยไหม เพราะฉะนั้นต้องทำยังไงคะ ทำอย่างนี้พนมมือน้อยๆ แล้วพูดคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ อย่างสมมุติครูมิ้นทำใบงานตก แล้วน้องเพนมาช่วยครูมิ้นเก็บครูมิ้นบอกว่าขอบคุณค่ะน้องเพนน้องเพนรู้สึกดีไหมคะ ครูมิ้นน่ารักไหมคะ เพราะครูมิ้นพูดเพราะใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องพูดอะไรคะ พูดเพราะๆเด็กๆจะได้เป็นเด็กที่น่ารัก แล้วก็ต้องพูดคำว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะทุกครั้งนะคะ ที่ได้รับความช่วยเหลือรู้สึกยินดีนะคะ กอดอกชึบนิทานเรื่องนี้ก็จบลงแล้วค่ะ ใบงานเสริมประสบการณ์นะคะ แล้วใบงาน บูรณาการรวมกับกิจกรรมสร้างสรรค์ ศิลปะสร้างสรรค์นะคะ เด็กๆก็ได้ทำอะไรไปลูก ได้ทำการพิมพ์ภาพนิ้วอะไรคะ นิ้วมือลงกระดาษตอนนี้กระดาษแห้งแล้ว เดี๋ยวให้เด็กๆวาดรูปต่อเติมเป็นสัตว์ เป็นรูปสัตว์ เป็นรูปดอกไม้ เป็นรูปคน เป็นรูปนกได้เลยนะคะ โอเคไหมคะ เด็กๆลุกขึ้นค่ะ ประจำที่ค่ะไปต่อเติมเลยค่ะ ใช้ดินสอวาดนะคะ
ดีอ่ะ ดี
ให้เวลา10 นาทีค่ะ